สำหรับข่าวประเด็นที่สำคัญนะครับ สำหรับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คงหนีไม่พ้นนะครับบิ๊กโจ๊กและก็พรรคสีน้ำเงินนะครับ สำหรับโจ๊กฝืนกรรมฝืนเวรนะครับใช้บริการนักร้องหิวแสงพรรคส้ม เดินเกมถล่มกรรมการปปช.ล่าชื่อถอดถอนประธาน แล้วก็ชำแหละเลือกตั้งสไตล์บ้านใหญ่พรรคสีน้ำเงินไม่พ้นวังวนสื่อนะครับ ที่รู้ๆกันอยู่นะครับ บิ๊กโจ๊กนะครับยังเคลื่อนไหว เดินเกมป่วนด้วยความหวังครั้งสุดท้ายจะพลิกสถานการณ์ ที่คาดว่าจะไม่เป็นคุณกับคดีตัวเอง ทั้งที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็ปปช.โจ๊กตอนนี้อาการเหมือนคนสติแตกไม่เลือกวิธีและคนที่จะใช้งาน โดยนอกจากเครือข่ายที่เคยเลี้ยงดูปูเสือ พวกวัวเคยค้า หมาเคยขี่ แล้วยังใช้ปัจจัยล่อพวกนักร้องหิวแสง แสวงหาเรื่องต่างๆนานา ร้องฝ่ายตรงข้ามแบบรัวๆนะครับ ดังจะเห็นนะครับ ว่าช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา มีนักเคลื่อนไหวในชื่อแปลกๆกลุ่มปฏิรูปทรัพยากรและทองคำ โผล่มานะครับทำงานแบ่งงานกันทำนักร้องขาประจำที่ใช้บริการ ประเด็นที่ร้องก็ว่าคัดค้านการแต่งตั้ง อดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวน DSI เป็นเลขากรรมการปปช.อ้างว่าบุคคลนี้เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างการสอบสวนของปปช.ประเด็นทำข้อหาคดี บริษัทเหมืองขุด ถนนหายจากการดำเนินคดี เรื่องนี้นะครับกลุ่มนักเคลื่อนไหวแล้วก็นักร้อง ยกเหตุผล อย่างหวังดีในทำนองปปช.ต้องโปร่งใส บุคลากรต้องไม่เป็นสีเทา ซึ่งก่อนหน้าก็ไม่ปรากฏจะแสดงพลังความหวังดีเช่นนี้มาก่อน สืบทราบมาได้ว่าเบื้องหลังจริงๆคือพุ่งเป้ากดดันไปที่กรรมการปปช.ที่โจ๊กเจ็บใจ ลีดไว้ในบัญชีแค้นที่ต้องชำระ เพราะเนื่องจาก ประพาสนะครับไม่ยอมทำคดีที่เป็นคุณให้แก่ตัวเอง ส่วนกลุ่มที่เคลื่อนไหวก็สมประโยชน์สางแค้นเดิมไปด้วย โดยอดีตหัวหน้าพนักงานสอบสวน DSI นายนี้เคยทำคดีพวกที่ร้องแต่คดีจบแล้ว และถูกฟ้องกลับ เมื่อประภาสดึงมือเก่าของ DSI มาเป็นเลขา ช่วยงานก็เข้าทาง ถือเป็นเหตุร้องถวายฎีกา ทำนองว่าผิดจริยธรรม เอาคนไม่ดีมาเป็นเลขา ฟังว่าประภาส ไม่ได้หนักใจอะไร เพราะมีคำอธิบายสามารถตอบคำถามสังคมได้อยู่แล้ว อีกด้านหนึ่งก็คือ มีความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชน ที่ร้อยวันพันปีไม่เคยจะสนใจใยดีปปช.ก็ลุกขึ้นมาทำขึงขัง จะเร่งเดินหน้าล่ารายชื่อ ถอดถอนสุชาติ ออกจากประธานปปช.ในว่าจะต้องเซ็นคลิปหลุดแถมขู่ ถ้าประธานรัฐสภาไม่ทำ พรรคมีแนวทางอื่นรองรับแน่นอน งานนี้พรรคส้มอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่ เคลื่อนไหวก็เห็นถึงเจตนาที่อาสาเป็นม้าใช้ของโจ๊กแทนการทำงานเพื่อประชาชน ซึ่งจริงๆก็รู้กันระหว่างโจ๊กกับสสส้ม นั่นมีความสัมพันธ์กันแนบแน่น บ่อยครั้งข้อมูลหลุด รั่วรั่วมั่วมั่วเพื่อทิ่มแทงทำลายหรือด้อยค่าฝ่ายตรงข้ามโจ๊กมักไปปรากฏในสภา โดยผ่านฝีปากสสคนหนึ่ง ถ้ายังจำกันได้ดีกรณีตั๋วช้าง ว่าด้วยการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจ ที่อภิปรายจนสร้างชื่อด้วยการฟาดฟันเข้าใส่ บิ๊กต่อในขณะนั้น ซึ่งเป็นอริของโจ๊กเองที่แย่งชิงตำแหน่งเบอร์หนึ่งในสจช.โจ๊กกับรังสิมันต์สีกันแค่ไหนต้องถามรังสิมันต์อย่าไปถามบิ๊กโจ๊ก เพราะโจ๊กมักจะความจำสั้น ประเดี๋ยวจะไปคำตอบแบบว่าวันวานจำได้แต่วันนี้ไม่รู้จักแล้ว เหมือนอย่างกรณีไปบ้านวันนอ ประธานสภา ขนาดจับโป๊ะได้โจ๊กยังไม่ยอมรับแต่สุดท้ายจำนนยอมรับว่าไปจริง แต่ก็ยังพลิ้วว่าไปคนละวัน และไม่ได้อยู่ในคลิป โธ่ หลักฐานประจักษ์พยานทนโท่หากจะเอาเรื่องกันจริงๆทั้งที่เป็นข้อความการโต้ตอบทางไลน์ใครชวนใครไปบ้านวันนอ เปิดออกมาเมื่อไหร่รับประกันโจ๊กจะเละยิ่งกว่าที่เป็นอยู่ มีหนำซ้ำจุดเริ่มของการปล่อยคลิปตัดต่อให้หลุดก็รู้ด้วยว่าโจ๊กโกรธหน้าดำหน้าแดง ประธานปปช.ไม่ยอมรับคำเชิญให้ไปจิบกาแฟคุยที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าโจ๊กก็คือโจ๊กอีกฝ่ายรู้ทันว่าเป็นคนที่ไว้ใจยากเตรียมถ่ายภาพเก็บคลิปจึงปฏิเสธ ซึ่งต่อมาก็มีคลิปหลุดที่บ้านวันนอ ตามมาหวังผลดิสเครดิตนั่นเอง เมื่อแผนที่1พลาดไปแผน2แผน3ก็ตามมา กระบวนการนักเคลื่อนไหวนักร้องหิวแสง และนักการเมือง ที่ทำงานขยันขันแข็งสอดรับจึงแบ่งงานกันทำ มาต่อยอดจากความโกรธและเครียดแค้นของคนคนเดียว ต้องบอกว่างานนี้คงจะช่วยโจ๊กได้ยากเพราะมันเป็นเรื่องของกรรมของเวร ส่วนการชำแหละเลือกตั้งสไลด์บ้านใหญ่พรรคสีน้ำเงินไม่พ้นวังวนสื่อ กรณีนะครับสสเขต2บึงกาฬพรรคภูมิใจไทย ทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง จากเรื่องให้ทรัพย์สินวัดและการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้งด้วยการจัดให้มีมหรสพหรือการรื่นเริงต่างๆเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งลงคะแนนให้ ถูกศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง10 ปี พร้อมสั่งเลือกตั้งใหม่ และต้องชดใช้จัดการเลือกตั้งเป็นเงิน 9.8 ล้านบาท เมื่อย้อนกลับไปดูเรื่องร้องเรียนจากการเลือกตั้งสสเมื่อปี 2566 ที่กกต.มีคำวินิจฉัยให้เสนอศาลฎีกาสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครและเลือกตั้งสส และผู้สมัครสสสอบตกของพรรคภูมิใจไทย ยังมีอีกหลายกรณี และเมื่อพูดถึงสวตอนนี้กลุ่มที่อยู่ในบัญชีสวสำรองที่กกต.สอย ที่ทำผิดกติกาการเลือกสวเพื่อตัวเองจะได้เลื่อนขึ้นไปเป็นสว กับเขาบ้าง แต่กกต.ก็ไม่สอยใครสักทีจึงได้เข้าร้องเรียนต่อกกต.ร้องคัดค้านการเลือกสวที่ไม่สุจริตและเที่ยงธรรม มีการหัว และยังได้ยื่นเรื่องให้กรมสอบสวนพิเศษ ตรวจสอบเพื่อรับเป็นคดีพิเศษด้วย ทางสำนักงานกกต.รับเรื่องแล้วก็มัวแต่รำวง ไม่นำเรื่องเข้าที่ประชุมกกต.เสียที ว่าจะรับหรือไม่รับไว้พิจารณา ขณะที่ DSI ออกข่าวว่าเตรียมรับเรื่องไว้พิจารณาเป็นคดีพิเศษแล้ว DSI บอกว่าจากการสืบสวนสอบสวนพบข้อมูลที่เข้าข่ายว่ามีการหัวจริง คือมีการเข้าพักโรงแรมที่เดียวกันอย่างผิดปกติโดยจองมาล่วงหน้าทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน กระบวนการจองมีผู้รับจัดการ มีข้อมูลการใช้โทรศัพท์เป็นกลุ่มก้อนเชื่อมโยง มีผู้ประสานงานซึ่งเกี่ยวข้องกับนักการเมืองใหญ่และพรรคการเมืองบางพรรค ผู้ประสานงานมีการใช้โทรศัพท์โทรหาคนในองค์กรอิสระ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการคัดเลือกสว บ่อยครั้งจนผิดปกติ มีการนัดพบปะกันล่วงหน้า ตั้งแต่ก่อนเลือก ระหว่างการคัดเลือก และภายหลังคัดเลือกเรียบร้อยแล้ว มีการนัดหมายเหมือนเลี้ยงฉลองณสถานที่แห่งหนึ่ง ที่มีความเกี่ยวพันกับนักการเมืองใหญ่และพรรคการเมือง ซึ่งรายชื่อผู้ที่ไปร่วมงานตรงกับโพยฮั้วสว ส่วนใครอยู่เบื้องหลังการฮั้วให้ดูที่ฉายาวุฒิสภาชุดนี้ ว่าเป็นวุฒิสภาสีน้ำเงิน ข่าวที่ออกมาจาก DSI ยังบอกว่า นอกจากพบหลักฐานฮั้ว แล้วก็ยังพบว่ามีเรื่องราวที่เข้าข่ายความผิดอาญาฐานอ้างยี่ซ่องโจรและก็ฟอกเงิน ซึ่งเป็นความผิดด้านความมั่นคง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 อีกด้วย DSI จึงเตรียมนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดใหญ่ เพื่อพิจารณาว่าจะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ในวันที่ 25 กุมภานี้ ต้องติดตามนะครับว่าที่สุดแล้วบอร์ด DSI จะมีมติอย่างไร เพราะทั้งประธานและรองประธานวุฒิสภา ก็ออกมาแถลงตอบโต้ว่าไม่ใช่อำนาจของ DSI ที่จะมาพิจารณาเรื่องนี้ และตอนนี้นะครับข่าวว่ามีการวิ่งล็อบบี้กันให้วุ่น รอผลสรุปอีกครั้งนะครับว่าการเมืองมันจะใหญ่กว่า DSI หรือไม่นะครับ